สวัสดีค่ะทุกคน
นี่
อืม
น้ำซุป
อืม
มันเป็นอะไร
อะไรนะ
น้องมิงรถดั้มซิ่งดินด่วน
วาซาน
พี่มิมอันนี้น็อตของมันเลยเนาะ
ฮัลโหลครับเฮีย ไอ้เครื่องที่ว่ามาใหม่
อะไรนะ
ถ้า
พอมิม
เอามาลองอีกตัว แต่ตัวเนี้ย มัน50 50ลงเดียวเนาะ มันยังแลบๆแต่
พี่มิมน้ำมันฝุดบ่ มันฟุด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 ขึ้นหน้านะ
เป็นฟอง
มันเป็นฟอง
โอ้ยเป็นฟองกัน
หน่อยๆ
มันก็หัวแล้วเนาะ ฟ้าสูบ บ่ฟ้าสูบโกงกับไปกินหัวเนาะ
มันเป็นจะได้ก่อสร้าง
มันบ่ฟ้าสูบโกงกับไปกินหัว
บ่
อีหลีครับ
อันนี้สูตรได้
โอ้โหสุดยอดไปเลย
แซมเลี่ยนมาเนี่ย
สูตรแซมเรียนมา
บักโจก
มาเลยอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่ปะมาเลยของมันมาเลยยังไง
ก็นี่เด็กของมันของเดิมมันมันมากแค่นี้บ่แม่นบ่
บอตัวทั้ง
อ๋อ
มาเลย
อ๋อตัวเทิง มันอยู่ใน
มาเลยที่เอาไปลองคิวยังวะแซม
คิวอะไร เหมือนอะไร ไม่
โอ้เขาซ้อมนู่นทางนู่นนู่น
เหมือนเป็น
ไม่มันคิวอะไรไม่ แบตจะถอดอะไร
นี่ในควัน
มีปัญหา
อู้สุดยอดไปเลย
อันเป็นฟอง พุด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 นี่
มันต้องใส่หม้อน้ำเด็ดครับ
นั่น
แม่น
แซมมาถอดมันไปดีกว่า
อาจารย์เสียเรียนมานะฮะ
มันต้องใส่หม้อน้ำเด็ด ถอดยังสิมิม
ประกอบใส่เขา ไอ้นั่นที่เฉย
เอ้ยได้เขาด้วย
ก็ฟ้าขาวอ่ะบ้านร้อยฟ้าขาว
ฟ้าขาว ก็มันดี มันจะเป็นอะไรอีกนี่
ที่จะไปดูเนี่ยร้อยอันนั้น CBD หนึ่ง ตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลย
เอ้าตอนเข้าไปหาคือบ่พอ
กำลังมา
กำลัง
กำลังมา
ก็ ลองเสี่ยงดูมากถ้ามันไม่คืออีลิกะมิตาฟิตเอา
อ๋อ
คือเราได้เขาให้เปลี่ยนได้อีกก็เปลี่ยนอีกเลยเนาะ
มันไม่มีดิเราไปเปลี่ยนบ่อย
พี่มาหาพี่เสียมถึงบ้านเลยนะ
แค่นั้นแหละอย่างว่าเลย ถ้าเครื่องนี้มาไม่ดีเครื่องต่อไปมาไม่ดีอีกแสดงว่า <laughs> คน
อีหยัง
นานอตติสนี่จับบ่จับบ่
ช่างนิ่มพารูเทอร์
ไอ้ไม่ได้ทำงาน
นี่มาจากอัดฟัง
โอ้อัดฟาง
ว่าจะไปอัดเมีย
อีปุ่ม
อะไร
ไม่มีอะไรหรอก
เลือกอะไรจอ
เขาโพสต์หาผัวใหม่อยู่ดิ
อะไร
โพสต์หาผัวใหม่อยู่ดิ
ใคร
เขาบอกแล้วเคลียร์ผัวเก่า
เดี๋ยว สร้างเหลว
น้องมิ่งไม่ต้องโกรธหรอกพูดหยอกเล่นเป็นงั้นเลย
ก็อยู่กับน้องมิ่งเนาะ ทำไมต้องหาคนใหม่นะมิ่งเนาะ
เนี่ย
ทำไมต้องไปเอาของเขาเนาะน้องมิ่งเนาะ
อืมชมตัวเองก็เป็น
อะไรนะ
ชมตัวเองก็เป็น โอ้ยก็มาดิเอาค้อนมาให้หนูอ่ะ
นู
คิดถึ
ช่างอะไรจำน็อตไม่ได้นู
งคิดถึง
ช่างอะไรจำน็อตไม่ได้จับน็อตมาเที่ยวใส่เอานู
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เออ
ดูตัวไหนเป็นตัวไหนใส่มั่วไปนั่นเลย
จับมาจับมา
ในโทรศัพท์นะแซมนะ
จะบอก
เอาทิ้งไปแล้ว
อยู่ใส่ เอามาเด้อ เร็ว
เอาทิ้งไปแล้ว
อยู่นี่ ได้ฮอต20คลิปไปวะ
20คลิปเลยบอ
หม้อน้ำไม่ตันนะ ไม่ตันครับ
คน วัยรุ่นเทรนใหม่ก็เก่งเหลือเกิน
อุ้งมาแต่ไหนเนี่ย ฮะ
โอ้โห
มาจากเที่ยว
อย่าไม่ไปทำงานนะไอ้ฮี ไอ้นี่
วันนี้ไม่ได้อะไรเลย
เมนเนี่ยแล้วนี่เมนดิ
งานไม่ทำ
ได้ฟางก้อนเดียวเองได้บาทเดียวเอง
อ๋อมึงไปอัดฟางบ่
นี่ฮะ ชุดมัดเอาในมัดเพิ่งซ่อมได้ตอนบ่ายๆ ทำได้ไปโน่นอีก ไอ ตัวล็อกปั่นลอตเตอรี่ไม่มีอีกอันนั้นหลุดอีก โอ้ไปช้ำไม่แล้วกลับบ้านเลย
<laughs> เอางั้นเลยนี่
เอามากลึงทำพรุ่งนี้เช้า
นี่จะเป็นเด็กในสังกัดเสียหมู เด็กในสังกัดเสียหมู มึงไปอัดอยู่ไหนมึงอัดอยู่ไหน
สายตัวหก
อัดที่ตรงที่เกี่ยวนะ
ถูกแล้วก็อัดตรงที่เกี่ยวอัดตรงที่ไม่เกี่ยวที่อัดได้
อืมนั่นแหละ
จึงไม่กันเวียน แรงเลยนะจึง
จึงไงมิน
ตีจึงเวียน
ก็เอาอันเดิมแล้วไปแปลง
เอาของมันเลย
<laughs>
แรงแล้วเนาะ
ก็คลายน็อตตัวนี้มา คลายตัวน็อตตัวนี้ขึ้นมาหน่อย
ปึ๊บเราเอาแหวนลงเนาะ
ก็ได้
ลองกันลอง
บูทลง
แปลงแล้วมารับคืนครับ
นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ซื้อใหม่แล้วจะตุนตังค์เยอะ
รอเปลี่ยนอย่างเดียว ครีม
นี่กูตังตำรวจปิดก่อนก็ได้
มีอยู่20 บาท
<laughs>
เอามาก่อนครับ20 บาท ไม่ได้จะกักนะ
ฝนมาป่ะ
ฝนอยู่แต่บ่มี
เฮ้ยไฮดรอลิกหายยังหายหมดยัง
บ่เลี้ยวนั่นนะ
ตอกตอกตอกอยู่มันยังข่างหน่อยนึงไม่เป็นไร
อ๋อนี่มันข้างอยู่
มันก็ยัง
มันข่าง
อันนี้
เร็วอยู่ดินั่น
โลกแกลลอนมาได้มั้ย
กะล่อนนะรถกะล่อนเทียบรถเกี่ยว
เหรอ จ๊ะเอ
กี้ใครเรียกชื่อพี่อ่ะ
กะล่อนนู่นรถ
อะไรนะ
เมื่อกี้ใครเรียกชื่อพี่
ไป นู่น
จะเครียดนะ
น้ำมิม
ไม่ใช่อย่างนั้น
น้ำมิมอยากเปลี่ยนเครื่องหรือน้ำมิมอยากนั่งสี่ประตูเขาไปเที่ยวกรุงเทพ
ไหน
อยากนั่งสี่ประตูเขาไปเที่ยวกรุงเทพก็ไม่ขอเขาไปที่นี่
วันเลยนะขี่รถอ่ะ
ยกเครื่องไปยกเครื่องมาอยู่นั่นเลย
ไม่ธรรมดาแต่ขี่รถโซ่นะ
อยากนั่งไฟแดงไม่บอก โอ้แต่ผมกลับมาจากเกี่ยวข้าวจากดงรักมาบ้านยังว่านานเลยยังเมื่อไหร่จะถึงบ้าน
อืม
นี่กรุงเทพด้วยนะ มันไกลๆได้บอกครับ
เขาถึงบ้านก่อนผมอีกผมกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ถึงบ้านอีก4-5 ทุ่ม
ไอ้ที่เกี่ยวถึงดุงรักนั่นน่ะ
ถึง
บ้านเราไม่มีข้าว
บ้านเราเข้า น้อยรถเกี่ยวก็เยอะ จะออกไปทางนู้นกลับมานี่บ้างไปนู่นบ้างมานี่บ้างไปนู่นบ้างเงี้ยสลับกัน ตอนนี้เกี่ยวที่บ้านตี
มันยังไม่หมดอีกนี่ข้าว
ข้าวมันเล็ก อยู่ฝั่งนู้นเจ้าสุดท้ายแล้ว50อะไร
ทุกคน
เดี๋ยวรู้แต่ดูตา
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
รวย
รวยนะทำรถอยู่จริงใจ
ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง
อะไรรถเกี่ยวไม่โคตรเก่ง
ใช่แล้ว
มิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ
รถไปหลายปีแล้วก็เริ่มกินเจ้าของ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
นั่นแหละ เขาจะไปเอา